ขายแล้วนะครับ
อะไรคะ เป็นผม ไอ้ฟิล์มเธอก็เงยหน้ามาดูมาฟังด้วย คนเป็นหุ่นก็นอนไปก่อน เอาหุ่นตัวเล็กก่อนหุ่นตัวใหญ่ที่เกียจยืน <laughs> จัดสรีระแบบนี้นะคะ เอาแขนลงมาพี่ด้วยมาจับปึ๊บลงมานี้เนาะ ผมผ้าเรียบร้อยค่ะ
ขออนุญาตโทรบอกพี่บิ๊กนิดนึงเนาะว่าทำห้องถึงห้องไหนแล้ว
ว่า ค่ะ เพราะคู่ขายังไม่มาใช่ไหม
ใช่
เพราะมันก็เพิ่งแค่ 9:30เนาะ
พี่บิ๊ก พี่บิ๊กไอห้องเตียงน่ะทำถึงที่มีตะกร้าเสริมอ่ะไว้ตั้งไว้อยู่นั้นเด้อมันจะเหลืออยู่สองห้องที่ยังไม่ได้ทำถ้าจะไม่ผิด เข้าเทรนครับ
โอเค
จ้าจ้า
โอเคไหม
จ้า
โอเค อ่ะ เริ่มจากด้านหลังเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ กลาง ใน นอกแล้วก็แขนเนาะปึ๊บ อ่ะ กางเกงในลูกค้าขอบกางเกงใน เวลาเราเด็บกางเกงในลูกค้าเรา เอาให้แน่นเอาให้กระชับเลยนะคะเวลาเรานวดมันจะได้ไม่หลุดลุ่ยเราก็รำคาญลูกค้าก็รำคาญเดี๋ยวก็ถกเดี๋ยวก็ถกเดี๋ยวก็ถกเนาะ เอาแบบว่ามันจะให้มันหลุดลุ่ยเนาะ โอเค ผ้าสองผืนผืนหนึ่งด้านหลังอีกผืนหนึ่งด้านหน้านะคะ ถ้าเกิดระหว่างทาง ถ้าน้ำมันไม่เย็นเราก็เนี่ยเราก็เอาน้ำในขวดนี้ได้ เนี่ยทำไมเราถึงใส่น้ำมาสองขวด บางคนก็ใส่สามใส่สี่ก็ช่างเขาเขาขยันหิ้วมามันไม่หนักก็ช่างเขา <laughs> แต่ทุกครั้งใช้เสร็จก็เก็บ ล้างแล้วก็เอาแช่ตู้เย็นให้เพื่อนเหมือนเดิม ผ้าเย็นเราคือจะซับความร้อนบางทีมันก็จะนั่นเลยนะคะบางทีผ้าเนี่ยจะร้อนเลยนะ แล้วก็มาแขน แล้วไปแขนด้านนู้น ถ้าประคบนะถ้าลูกค้าหนาวเอาผ้ามาห่มให้ลูกค้าด้วยนะคะ บางทีลูกค้าหนาวแต่เราไม่สามารถติดแอร์ได้ไงเพื่อนก็ใช้แอร์ด้วย โอเค เสร็จปุ๊บเราทำการนวดเลยนวดก็ง่ายๆค่ะ ผ้าไม่เยอะหรอกทุกอย่าง 3,800 รอบเลยผ้านะ เอานี่ออกมาเลยจ้ะนั่นเลย เรานวดไปสัก5 นาทีเราก็ถามลูกค้าหน่อยเนาะ Are you okay madam อะไรอย่างงี้เนาะ ถ้าลูกค้าบอกโอเคเราก็นวดปกติ step ของเราไป นะคะ เนี่ยเราเหมือนไม่ได้ว่ากึ่งนวดเราเหมือนแบบ กึ่งจะทาโลชั่นนะคะนี่แนบไปเนี้ยเห็นไหมคะ ไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปเกรงไม่ต้องไปสั่นเด้อ เนี่ยไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะนี่ไม่ต้องบานมือหน้ามือหุบไว้อ่ะ ทำไปเลย 3,800 รอบเนี่ยรู้ใช่ไหมแบบไหน 3,800 รอบเนี่ย แล้วสุดท้ายตอนนั้นเราก็กลับเกียร์เลข8เหมือนเดิมเนาะเพื่อจะเป็นการเกลี่ยคราวนี้พอเราจะทำการนวดเราก็ เติมแวะเติมน้ำมันสักนิดนึงมันจะได้ยาวไปเลยไม่ต้องมาเอาหลายรอบ ฉีกทุเรียนค่ะ ทุกอย่างสุดข้อศอกสุดฝ่ามือสุดฝ่าเท้านะแต่นี้เราไม่นวดฝ่าเท้ารู้นะเราจะตัดถึงแค่ข้อเท้านะคะ นี่ปึ๊บกลับมา โน้มตัวไป รีบกลับมาได้หลายรอบคือจบ เราจะจบที่ฉีกทุเรียนนะคะแล้วก็สไลด์ฝ่ามือเดียวสวยๆขึ้นไปเราไป เกาะที่คอเพื่อจะนวดคอให้ลูกค้าเล็กน้อยกรุบกริบเนาะ <coughs> แล้วก็เดิน เหมือนเดิมค่ะนี่เวลาไปเลยค่ะ 3,800 รอบ หนึ่ง สอง ทำไปเลย 4-5 รอบ 10 รอบก็ไม่ผิดค่ะ หลายรอบแล้วเนาะท่าต่อไป ฉีกทุเรียนค่ะ ภูที่1ภูที่2ภูที่3ถ้าหัวเราโดนหน้าอกเราเราก็เบี่ยงตัวเองมาด้านข้างนะคะ <coughs> โอเค ทุกครั้งฉีกออกไปแล้วก็ โอบกลับมา ตรงนี้ ถึงท้ายทอย โอเค ฉีกทุเรียนเสร็จก็ท่า standard คอบ่าไหล่ เธอเป็นอะไรคะนี่ขี้ใครออกเหรอหรือว่าอะไรคะนี่
ค่ะ อาบน้ำยัง
ขี้ใครออกเหรอคะนี่หรือมันเป็นอะไรคะ standard คอบ่าไหล่ปึ๊บอบแค่ฝ่ามือเต็มๆก็พอเนาะ เห็นไหมนี่เอง ไม่ต้องไปเน้นว่าโอ้โหต้องนวดเป็นนั้นไม่ใช่นะ เปลี่ยนจากใช้นิ้วโป้งเป็นอุ้งมือเนาะ อ่ะคราวนี้พอเราเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะเชื่อมตัวท่าเราก็เอฟสักรอบนึง ขึ้นมา เราก็ support ทีละข้าง เรารู้สึกว่าน้ำมันมันจะไม่มีเราก็แวะเติมเนาะสายเอาสักนิดนึงได้ไม่เป็นไร นะคะ แล้วก็มาเลยค่ะนี่ แล้วก็ support สะบัด แล้วก็สไลด์บาลีท่อนบนลงท่อนล่างนะคะ แค่รอบเดียว ไม่ต้องกลับขึ้นมาทำซ้ำนะ เราทำไปเรื่อยๆค่ะ หลายรอบแล้ว ฝ่ามือเหมือนเดิมค่ะ รีดให้ลูกค้าได้แรงสักนิดนึงเนาะ เสร็จคราวนี้ เราจะขึ้นหลังเลยไม่ต้องไปทำแขนนะคะเรารู้สึกว่าน้ำมันมัน เหนื่อยและเราก็เติมนิดนึงแล้วก็เลยค่ะท่าแรก สไลด์บาลีไปเลยค่ะ เอาให้ถึงนี่เลยนะคะไหลเลยนะคะ ทำไปเลยค่ะคราวนี้พอเราจะเปลี่ยนท่าก็คือโครงเรือแล้วก็โอบ มาถึงฝ่ามือปุ๊บแล้วก็โครงเรือ ก็ย่อด้วยเนาะ มือเราก็แนบนะคะ ทำไปเลยค่ะ 3,800 รอบเอาพอปุ๊บ อันนี้พอเราจะเปลี่ยนท่าขึ้นใหม่เราก็โอบมา จบแค่โครงเรือ แล้วเราก็สไลด์ฝ่ามือเดียวเพื่อที่จะไปเล่นอีกด้านหนึ่งนะคะ ไม่สับสนท่ากันนะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่าน้ำมันไม่มีในมือเราก็ไปถ่ายมาเติมเหมือนเดิมได้ เกลี่ยน้ำมันไปก่อน โอ้ขี้ใครเธอออกดีหรือเปล่าหรืออะไรเธอจ๊ะไอเหมือเอ้ย ทาครีมมาใช่ไหมครีมเธอออกเห็นไหมนะ นึกว่าจะขี้ใครเธอออกดีจังเลย ปึ๊บปึ๊บโอเค ท่าอะไรคะ
ผีเสื้อ
สไลด์
สไลด์บาลี อ่ะที่ต่างมาหลายรอบแล้วเนาะ ท่าอะไรต่อไป
โครงเรือ
จะอยู่
เราก็ย่อด้วยเนาะ เรา ขาเราทางเยอะๆเลยค่ะแล้วก็ย่อ อ่ะ โครงเรือปุ๊บพอเราจะเปลี่ยนท่าเราทำอะไรคะ
โอบลงไปสุดแขน
คราวนี้คือจุดแค่ท่าโครงเรือเราก็แตะมาสวยๆค่ะ นวดคอลูกค้าเล็กน้อยเนาะให้ลูกค้าก็ได้แรงบ้าง อ่ะ แล้วก็จบด้วยเอเวอราด 3,800 รอบนะคะ เวลาถ้าจบเราไม่ต้องไปเติมน้ำมันแล้วคือมันจบแล้วนะคะ บางคนยังไปเติมน้ำมันเอเวอราดจบอีก <laughs> ไม่มีประโยชน์แล้วค่ะมันจบแล้วเนาะ ย่อด้วย มันถูกหน้าอกลูกหน้าอกเราถูกหัวลูกค้าเราก็เบี่ยงตัวเองมานะคะ เราก็จะจบที่ท้ายทอยเกาะท้ายทอยลูกค้าเล็กน้อยกรุบกริบเนาะ ปึ๊บมาจบ เอาลืมบอกให้เอาผ้าซับสีเทามาคุณพี่รบกวนหน่อยเลย
ซับสีเทา
ผ้าซับน้ำมันเราแหละเราต้องเอาขึ้นมาด้วย
คนละผืนใช่ไหม
มาค่ะสองผืน
มีซึมดีอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
หนึ่งเราผสมกันเลยเราไม่ต้องแบ่งแยกมาสองถ้วยให้มันได้เพิ่มการยกขึ้นมา
อืม
เอาผสมกันมาเลยแล้วก็ใส่อันนี้ขึ้นมาเลย อันนี้คือ <coughs> จบทุกครั้งทุกทรีทเมนต์เราจะซับแขนก่อนใช่ไหมคะเหมือนเดิมค่ะอันนี้ซับแบบธรรมดานะคะไม่ต้องไปซับเหมือนน้ำมันเด้อไม่ต้องบีบต้องอะไรนะคะแค่กลางในนอกธรรมดาก็พอนะคะเนาะ
ครับ
พอซับเสร็จปุ๊บเราก็ยกแขนขึ้นเพราะว่าเราต้องนวดขาลูกค้าอีกลูกค้าจะได้ไม่เมื่อยเปลี่ยนอิริยาบถให้ลูกค้าด้วยเนาะแต่ถ้าลูกค้าจะเอาลงก็แล้วแต่ของลูกค้าไม่เป็นไรค่ะ โอเค <coughs> กลาง เหมือนเดิม วางปึ๊บ แค่นี้ไม่ต้องไปซับเหมือนน้ำมันที่เรานวดน้ำมันนะเพราะอันนี้เราต้องการให้อะโลเวล่าเจลบำรุงผิวพรรณเขาด้วย เวลาเรากางเกงในเนาะเราเก็บกางเกงในลูกค้าเราก็ดึงมาให้เรียบร้อยนะคะดึงเก็บให้เขาด้วยนะ คราวนี้สุดท้ายอะไรคะเหมือนเดิม step เดิม
อ่า
ฮะ
ปิด ครับ
วอร์มปิดเนาะ
ครับ
ค่ะ แค่นี้พอให้รู้แล้วเราก็แตะเราจะไปนวดขาซ้ายเราก็แตะไป แตะไปนวด <coughs> ถ้าลูกค้าหนาวก็เอาผ้ามาห่มนะคะ เหมือนเดิมอะไรคะพอเราจะนวดทำอะไรคะ
เปิดครับ
วอร์มเปิด
โอเคเนาะเวลาวอร์มเปิดก็สักนิดนึงเนาะย่อแบบยืดขาลูกค้านิดนึงแล้วก็โน้มตัวมาหน่อยนะไม่ใช่บางคนก็อยู่ทื่อๆแบบปาดเหมือนแบบเนี้ย ไร้อารมณ์เหลือเกินเนาะเอาแบบ <laughs> โยกโยกโยกสักนิดนึงอย่างเงี้ย ปึ๊บ ถ้าลูกค้าขาติดกัน เราก็ขยับ จับขยับ แต่ว่าอย่าจับถางพร้อมกัน เอาทีละข้างเนาะ จะได้สุภาพ ทับหนึ่ง ตัวนี้ก็คือทับสอง เก็บ อย่าทับนี้เพราะลูกค้าจะหนาว แล้วผ้าซับน้ำมัน เอาปิดตรงนี้ในส่วนของเกงในนะคะ เหน็บเข้าไปเลย ให้เรียบร้อยเนาะ อะไรคะ ทุกครั้งต้องทำอะไรคะ
ซับเย็น
เออ ห้ามลืมนะ บางคนเผลอนวดเลยนะ แต่ถ้าเผลอนวดไปแล้ว ไปแล้วต้องครึ่งทาง ก็ไปให้จบนะ ไม่ต้องกลับมาซับเย็นเด้อ ไปเลยค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ไปเลยนะ ซับ เราก็ซับแค่นี้พอ เราจะเว้นเนี่ย อันเนี้ยไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายเลย ทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ คุณชัยขา
ครับ
คุณชัยไม่ต้องตื่นเต้นเด้อ
ครับ
อ่ะ โอเค
พี่ชื่ออะไรคะ
การ พี่การ การคนสวย อ่ะ เหมือนเดิมได้ อันนี้ก็มีไม่กี่ท่าค่ะ แต่ท่าหนึ่งทำ 3,800 รอบ
เอกลักษณ์คุณครู
เอกลักษณ์คุณครูค่ะ
3,800
ค่ะ เอเวอร์ลาค่ะ ลูกศิษย์จะรู้ <laughs> อ่ะ โอเคเนาะ ปึ๊บ อัพเตอร์ซันเป็นทรีทเมนต์ที่ไม่มีลูกค้า complain นะคะ เพราะมันไม่ได้เป็นการนวด
ครับ
มันเป็นการแค่รักษาผิว แต่ว่ามีท่านวดให้ smooth เนาะ อ่ะ โอเค เสร็จปุ๊บ เอฟสั้น ไม่ต้องไปทำเลข 8 เด้อ ถ้าเป็น oil นะใช่นะคะ ท่าแรก F สั้นไปเลยค่ะ พอจะเปลี่ยนท่าต้องทำอะไรคะ
เอฟ เอเวอร์ไลน์
อ่ะ F ลงมาเนาะ ท่าที่สอง
โอ
ลงเรือ
ครับ
ย่อด้วยกางขาเยอะๆ ขึ้นไป ไม่มีบิดเด้อ
ครับ
นะ ลูกค้าโดนแดดมาจะไปบิดไปใส่ศอกใส่เข่าไม่เอาค่ะ พอจะเปลี่ยนท่าทำอะไรคะ F สวยๆ ลงมา คืออะไร ปีกผีเสื้อใหญ่เนาะ นี่ โอบขึ้นไป นี่ ถ้ารู้สึกว่าน้ำมันมันหนืดก็เติมได้นะคะ ผายมือเติม หมุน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 แล้วก็นวด จบ F ถ้าเราได้ชั่วโมงครึ่งหรือสอง เราก็กลับไปทำท่าเดิมนะคะเออ
ครับ
แค่นั้นเองนะ F 3,800 รอบได้เลยค่ะ อันนี้ไม่ต้องว่าสามรอบนะ จบแค่ตรงนี้นะคะ ปิดเลยค่ะคุณชาย เดี๋ยววิดีโอส่งให้เพื่อนไม่ทัน